นี่ทุกคนเรามีของมาอวดด้วย
โอ้
เห็นไหม
โอ้ยนี่มันเยลลี่ลูกตาลนี่นะ
ใช่
โหยอยากกินมากเลยอ่ะเดี๋ยวนี้หาซื้อก็ยากยากอ่ะเออที่เซเว่นก็ไม่มีแล้วอ่ะ
แต่ที่บ้านอ่ะเรามีเยอะมากเลยนะ
อุ้ย
น่ากินอ่ะออสการ์แล้วถ้าไม่ซื้อจากในเซเว่นอ่ะซื้อจากที่ไหนอ๋อ
ใช่ใช่
ซื้อในอินเทอร์เน็ตไง มีเยอะมากเลย
จริงเหรอเดี๋ยวงั้นพี่นากลับไปสั่งบ้างดีกว่า สั่งป่ะ
เฮ้ยสั่งดีกว่า
อุ้ย
เอาถ้างั้นเราขอกินก่อนนะ นี่เราหักครึ่งนะ
อ้าวแล้วมันไม่มีไส้เหรอออสการ์
เฮ้ยจริงด้วยในเซเว่นที่เราเคยกินอ่ะมันมีไส้ไม่ใช่เหรอ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งมั้ง นั่นน่าจะเหมือนกันแน่นอน ถ้างั้นเรากินก่อนนะ
อุ้ย อยากกิน
โอ้อร่อยมากเลย
อยากกินอ่ะ
อร่อย
อยากกินมั่งอ่ะ
เฮ้ยเราขอกินหน่อยสิ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
จะไปสั่งที่ไหนกันดีอ่ะพวกเรา
เออนั่นสิอยากกินมากเลยอ่ะ
ใช่พี่นาแบบอยากกินมากเลยออสการ์กินละ
อุ้ยน้ำลายไหลเลยอ่ะ
น้ำลายไหล
อยากกินมาก
เราต้องไปหาเว็บป่ะ
เดี๋ยวลองไปหาดู
นี่น้องไฮร้านนี้แหละพี่นาสั่งไปแล้วเดี๋ยวเขามาส่งเนี่ยกำลังนัดรับเขาอยู่เนี่ยส่งตอนไหน
อุ้ยหน้าร้านดูน่ากินมากค่ะรูปโชว์แบบ
อุ้ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ใช่คนที่นัดรับลูกกระตาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วจะรับเป็นแบบไหนคะพอดีมีสองแบบค่ะ คือแบบมีไส้กับแบบไม่มีไส้ราคามันจะต่างกันนะคะ
เอาแบบมีไส้เนาะพี่นามันจะได้เหมือนของแบบเซเว่นอะ
โอเค ลูกละเท่าไหร่คะ
มีไส้ลูกละ100 บาทค่ะ
ทำไมแพงจังอะ แล้วแบบไม่มีไส้ราคาเท่าไหร่คะ
แบบไม่มีไส้ก็อันละ50 บาทค่ะ
50 บาทขนาดไม่มีไส้ยัง50 บาทเลย
นั่นสิ งั้นไม่เอาแล้วได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะสั่งแล้วห้าม cancel นี่ฉันกูสามาที่นะคะรู้ไหมคะว่ามันเสียเวลา
แต่มันแพงเกินราคามากเลยอะค่ะ
ในเซเว่นก็เห็นเขาขายแค่ลูกละ20 บาทเองค่ะ
ก็แล้วแต่นะคะจะไปหาซื้อที่เซเว่นก็ได้แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าของอะมันใกล้หมดแล้วถ้าจะหาซื้อก็หาซื้อที่ฉันเลยค่ะมันหายาก
งั้นพวกเราเอาคนละลูกก็พอนะ เอาแบบลูกไม่มีไส้2 ลูกค่ะ
ก็ได้ อันนี้
โอเค
น่าจะเรื่องลูกค้าเลือกมากวัน
<sighs> อุ้ย
แกะออกมาดูซิโห เสียดายเนาะแบบนี้ไส้มันแพงเกิน
ใช่แล้วก็ต้องกินแบบอันที่ไม่มีไส้
แต่ก็
มาลองชิมกันเลย
หนึ่งสอง
หืม เหนียวไปหน่อยเนาะ
แต่ก็อร่อยเนาะ
ปะ
เยลลี่ลูกตา ไหนว่าเยลลี่ลูกตา
ตาตั้นทำอะไรอ่ะ
ก็หาเยลลี่ลูกตาในอินเทอร์เน็ตอยู่ไง
เฮ้ยจริงเหรอมาพวกเราเลยนี่ไงพวกเราก็ซื้อมา
นี่
นี่
เอ้าซื้อจากร้านไหนอะ
พวกเราก็ซื้อมาจาก อ๋อนั่นไงซื้อมาจากพี่คนนั้นน่ะ อะไรที่เดินอยู่อ่ะ นั่นไงไปทางนู้นละนั่นไง
เฮ้ยจริงเหรอไปถามเขาอีกดีกว่าว่ายังมีอีกไหม อยู่ก่อนครับอยู่ก่อน ได้ข่าวว่าขายเยลลี่ลูกตาหรือเปล่าครับ
จะซื้อเหรอ
ซื้อครับมีเท่าไหร่เอามาให้หมดเลยครับ
ซื้อหมดเลยเหรอ
ครับ
แต่เนี้ยมันเป็นลูกตาคนละแบบกับที่เซเว่นนะ มันก็เลยอาจจะแบบราคาแพงกว่านิดนึง
แพงเท่าไหร่ผมก็ซื้อครับ เลยมีเท่าไหร่เอามาให้หมดเลย
งั้นทั้งหมดนี้ก็ 1,000 บาท
ฮะ 1,000 บาทเลยเหรอ
เอ้าทำไมหรือว่าจะไม่เอาก็ไม่เอาก็แล้วแต่นะ ที่อื่นไม่มีขายละ
ไม่ครับเอาครับเอาครับครับ
อ่ะ
เอาล่ะค่าขนมที่พ่อให้มากินทั้งเดือน เอาครับ
อ่ะ
เย้ได้ไปบวชเพื่อนแล้วตั้ง10 กว่าอันโอ้ย
ทำไมขายดีอย่างเงี้ยโคตรโชคดีเลย สั่งไปเพิ่มอีกดีกว่า
กินสักลูกหนึ่งเอ้า ทำไมไม่มีไส้อ่ะ โธ่ โดนหลอกแล้วเหรอเนี่ยเรา ซื้อมาตั้ง1,000 กว่าบาทไม่มีไส้เลยเหรอเนี่ย แข็งด้วยอ่ะ โหย นึกว่าแบบมีไส้
ฮัลโหล เนี่ยฉันอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยจะว่าไปอ่ะมีลูกกระต่ายอีกปะคือฉันต้องการอีกสัก1,000 ลูกอ่ะคือแบบ ขายดีมากเอามาเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวฉันรอตรงนี้แหละ ลูกตาล่ะ
ใจเย็นๆลูกตามี แต่ว่าต้องเอาเงินมัดจำมาก่อน
เอาเงินก่อนเลยเหรอรอบนี้ เอา
แต่ของยังไม่ได้ก่อนนะ
เอาทำไมอย่างนี้อ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ไม่ได้โกงหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอามาให้
เออเอาก็เอา ท่าทางไม่น่าไว้ใจเลย จะโดนโกงหรือเปล่าเนี่ยเรา แต่ก็ไม่หรอกมั้งรอบที่แล้วยังซื้อจากเขาเลย มากหรือเปล่าเราเนี่ย
เออพายพี่นามีความรู้สึกว่าพี่นาปวดหัว
หนูก็เหมือนกันค่ะจี๊ดเลยอ่ะจี๊ดแบบ
จริงเหรอ หรือว่าจะเป็นเพราะเยลลี่ลูกตาเนี่ยแหละ
โอ้ ปวดท้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่นาครับผมปวดท้อง
แล้วไปทำอะไรถึงปวดท้องอ่ะ
เราก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ เราก็กินข้าวปกติ
กินอะไรแปลกๆมาหรือเปล่าวันเนี้ย
ไม่ได้กินอะไรแบบนี้ เรากินหมูปิ้งเรากินข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วก็เรากินข้าว แล้วก็ กินเยลลี่ลูกตา
เยลลี่ลูกตา
เฮ้ย
หรือว่าจะเป็นอาการเดียวกับพวกเราอะ
เฮ้ย
ออสการ์พี่น่าว่านะ มันอาจจะมาจากเยลลี่ลูกกระตาก็ได้สาเหตุที่พวกเราเป็นอย่างเงี้ย
เออก็เป็นได้นะพี่นา
ทำไงดีอะหรือว่าพวกเราคิดไปเองอะ
ไม่รู้อ่ะ
ทุกคน นี่เราซื้อเยลลี่ลูกตามาโห นี่ซื้อมา10 กว่าอันแน่
เยลลี่ลูกตาอีกแล้วอะ ไอ้ตันอย่ากินเลยเชื่อพี่น่าเถอะ
กินเลยแล้วกินแล้วเราปวดท้องเลยนั่น
ปวดหรอกถ้าปวดอะฉันเดินไปตบคนขายเลย
อยากกินเลย
อยากกินเลย
โอ้ยอยากกินเลย
ไม่
อยากกินเลย
น่ากินมากเลย
โอ้โหทำไมไม่เชื่อเราเลย
อยากกินเดี๋ยวปวดท้อง
อยากกิน
เดี๋ยวปวดท้องคายออกมา คายออกมา
ทุกคนอิจฉาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้อิจฉาทำไมเราเนี่ยเรากินแล้วปวดหัวเลย
อยากกินเลย
คายออกมาอยากกินนะถ้ากลืนตายเหมือนเราแน่
ซื้อมาตั้ง1,000เนี่ยโอ้
1,000
เออดิ
เธอน่าจะโดนเขาโกงอะไรแต่ตัน
เขาไม่ได้โกงนะเขาหน้าตาดีอยู่ หน้าตาอย่างนั้นอ่ะไม่น่าจะโกงเราหรอก
จะโกงไม่โกงก็ช่างเถอะแต่เธอจะปวดท้องเหมือนเรานะ
ท้องนะปวดหัวจะตายแล้วเนี่ย
พี่กินเยลลี่กับหนูไหมเพราะว่าหนูมีเยลลี่เหมือนกัน
เฮ้ยยังไม่อยากกินนะมันเป็นเยลลี่ปลอม
ใช่เดี๋ยวมันจะปวดท้องนะ
ไม่ปลอมหรอกค่ะหนูซื้อมาที่เซเว่นเพราะหนูดูแล้วมันคือของจริง แต่แม่หนูบอกว่าถ้ากินเยอะอาจจะปวดท้องได้เหมือนพี่ๆที่กินปวดท้องไง
ไม่ต้องกลัวหรอก ท้องอ่ะ
ฮะปวดท้ เหรอ ฉันว่าแล้วเห็นไหม
เห็นไหมเตือนแล้วนะสมน้ำหน้านั่นไง
โอ้ยฉันไม่ได้ปวดท้องอะไรฉันปวดท้องขี้เดี๋ยวฉันมานะ
อ้าว
โอ้ยไปแล้ว
อ้าว
อะไรอ่ะ
อ้าว
จะปวดท้องไปกินเยลลี่สิ
อุ้ย
A few minutes later.
โล่งเลย โล่งเลย โอ้ยปวดท้อง
ปวดอยู่อีกเหรอ
ปวดขี้หรือเปล่าไททันเนี่ย
ไม่แล้วนะคิดเราไม่ โอ้ยแต่ตอนนี้มันปวดมากอะ
หรือว่าจะเป็นเพราะเยลลี่ลูกกระตา เห็นไหมบอกแล้วทำไมไม่เชื่อเรา
เยลลี่ได้อย่างเนี่ย เยลลี่ลูกกระต่ายไม่ได้เลย ลองโทรดิ เอ้า ตัดสาย อีกรอบหนึ่ง อีกแล้ว ตัดสายที่อีกแล้ว โดนโกงแน่โดนโกงแน่เลย รับ วางเครื่องแล้ว เฮ้ย ข่าวอะไรเนี่ยใครส่งข่าวมาให้อ่าน เตือนภัย เยลลี่ตุ๊กตาปลอม กินแล้วอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้ ต้องรีบบอกเด็กๆละ โอ๊ยทุกคนทุกคนทุกคน ฉันมีอะไรมาบอกคือเยลลี่ลูกตาที่พวกเธอได้กินอ่ะมัน น่าจะเป็นของปลอมนะ
ฮะ ของปลอม
ใช่ดูจากลักษณะที่ฉันเอามาขายพวกเธออ่ะ มันน่าจะเป็นของปลอม
ไปเดียวกินเข้าไป
ฉันขอโทษนะฉันก็รับจากเขามาขายอีกทีนึงอ่ะ แต่แถมตอนเนี้ยฉันก็โดนโกงด้วย
โอ้เป็นเพราะแกคนเดียวเลย ทำไมฉันเป็นแบบนี้ เฮ้ย
ใจเย็น
ใจเย็น
ฉันขอโทษจริงๆนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันก็โดนเขาหลอกมาอีกทีนึงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นไหมไททันเขาก็โดนหลอกมาอีกทีหนึ่งเหมือนกันอย่าไปโกรธเขาเลยเขาก็ไม่รู้
แล้วพี่รู้ได้ไงอะว่าอันไหนเป็นของจริงหรือของปลอมอะ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะบอกให้นะว่ามันสังเกตยังไง พี่จะบอกวิธีสังเกตระหว่างของจริงกับของปลอมให้นะ นี่คือของปลอม ส่วนนี่คือของจริง ของจริงจะมีตัวอักษรที่อ่านว่าโทลี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของปลอม ของปลอมนั้น อาจจะไม่มีแบรนด์ จะไม่มียี่ห้อ หรือบางทีอาจจะมียี่ห้อ แต่ไม่ใช่ของโทลี่ อันนี้แค่ด้านนอกนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในมันแตกต่างกันยังไง อ่ะ เรามาดูของปลอมกันก่อนแล้วกัน ของปลอมก็จะไม่มีไส้ หรือบางแบบก็จะไม่มีสีของลูกตานะคะ ก็เป็นแค่แบบลายสกรีนมาเฉยๆ นี่นะคะ ของปลอมก็จะให้ผิวสัมผัสที่แข็งกว่าและก็เหนียวกว่านะคะ ส่วนของจริง จะนุ่มกว่า และจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ ยืดหยุ่นมาก อีกอย่างนะคะ ข้างในก็จะมี ไส้ นี่ค่ะ และนี่นะคะก็คือวิธีสังเกตระหว่างเยลลี่ของจริงกับเยลลี่ของปลอมค่ะทุกคน เยลลี่ของจริงนั้นจะนุ่มกว่าและกัดง่ายกว่าย่อยง่ายกว่า ส่วนเยลลี่ของปลอมนั้นมีเนื้อสัมผัสที่แข็งกว่าและย่อยยาก นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเด็กๆ จึงปวดท้องค่ะ และชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บัวด้วย กดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ IG TikTok ทางนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย